สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคิดยังไงกับเรากันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถติดต่อได้ที่boopayaนะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับใน ไลน์เนาะทีนี้เราไปดูกันว่าดวงของเขาคนนั้นคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะไพ่ใบแรกนะครับเปิดมาได้ไพ่สี่ถ้วย ราชินีถือไม้ เก้าดาบ สองไม้ แล้วก็เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันนะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎครับตอนนี้ดาวคู่ของคุณเนี่ยได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะครับก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นไม่สัมพันธ์กับลัคนาในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับก็แปลว่าความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีในเรื่องของความไกลนะครับมีไพ่ใบนี้สองไม้เกิดขึ้นเป็นรูปที่ผู้ชายกำลังมองถึงลูกโลกแล้วมองไปที่ดินแดนที่ไกลโพ้นนะครับในทุ่งห้วงทะเลมันหมายถึงกำลังคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งอยู่นั่นแปลว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่เขากำลังคิดถึงอยู่หรืออาจจะกำลังเหมือนกับอรออยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยและยังมีความวิตกความกังวลอยู่กับไพ่เก้าดาบนะครับมันมีความสับสนมันมีความรู้สึกท้อใจทุกข์ใจเหนื่อยใจอยู่นะว่าเออทำไมมันต้องมีปัญหาใน long distance relation หรือความรักทางไกลหรือบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีเวลาให้กันมันก็เป็นประเด็นและปัญหาหนึ่งที่อาจจะทำให้ดูเหมือนเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะครับมันก็อาจจะทำให้ความคิดของคนสองคนนั้นดูไม่สมดุลกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าจริงๆเขายังประทับใจยังมีความรู้สึกที่ยังดีกับตัวคุณอยู่จากไพ่ราชินีถือไม้คุณยังเป็นคนที่ยัง สามารถที่จะเป็นความหวังเป็นการควบคุมในเรื่องของความรู้สึกนะครับถ้าคุณควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้มันจะเป็นความหวังให้เขามีความรู้สึกดีนะครับแล้วก็มีคิงถือถ้วยจริงๆเขายังโหยหาเขายังมีความรู้สึกที่ยังรักยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณถึงแม้มันจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งกับความรู้สึกที่เขาอาจจะปฏิบัติกับตัวคุณมันอาจจะดูน้อยนิดมันอาจจะดูไกลไม่มีเวลานะครับหรือว่าอาจจะพูดอย่างทำอย่าง อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่สอดคล้องกัน ก็อย่างที่บอกว่าดาวคู่ไปตกในเรือนมรณะย่อมมีความคิดที่ต่างกัน เพราะเรือนมรณะเนี่ยเขาเรียกว่าทุสถานภพ ทุสถานภพเนี่ยหมายถึงสภาวะที่แตกต่างกัน หรือไม่สัมพันธ์กันกับลัคนาหรือจุดกำเนิดของคุณ ในทางดวงดาวของโหราศาสตร์ไทยจะบอกแบบนี้ มันก็สะท้อนออกมาเหมือนกับที่ไพ่ที่บอกนะครับ ถึงแม้นะครับความรักมันจะยังพอที่จะมีโอกาสของการมี passion นะครับในเรื่องของความรักที่จะไปต่อ ยังมีความรู้สึกที่เขายังโหยหากับความรู้สึกที่ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอยู่นะครับ ถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงปัญหาหรือไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เขาอยากจะมีเราขนาดนั้น แต่นั่นมันเป็นประเด็นของความคิดของเราไม่ใช่ของเขาเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็ต้องเคารพในเรื่องของไพ่ว่าเขาบอกแบบนี้เนาะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าโอกาสของความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไงกันต่อ ขอไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเพิ่มเติมด้วยนะครับ เขาคิดยังไงต่อ แปดดาบ โอ้โห เก้าดาบ แปดดาบมาเลยเนาะ The Lover อืม ราชินีถือไม้มาแล้ว มีเด็กถือไม้มาด้วย ราชาถือถ้วยมาแล้ว ราชินีถือถ้วยก็มาอีก แล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้ อิทธิพลใต้สำรับอัศวินถือไม้ โอ้โห แสดงว่าค่อนข้างมี passion นะครับ ในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำนะครับ เกตสุริยานโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ แปลว่าเรือนอารมณ์ มันมีดาวไปกระตุ้นในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกของชาวกรกฎนะครับ ลัคนากรกฎในเรื่องของคู่ครอง อาจจะทำให้เกิดลักษณะของปัญหา และก็ในเรื่องของความรู้สึกที่โหยหา ความมี passion ต่างๆนะครับ ลองมานับดูไพ่ธาตุไฟดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบ โอ้โห นะครับ คือครึ่งหนึ่งเลยนะ แค่ธาตุไฟขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ธาตุไฟเป็นสัญลักษณ์ของความคิดกับทัศนคติกับในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ passion passion ก็หมายถึงความกระตือรือร้นนะครับ เนี่ยตรงกับไพ่อัศวินถือไม้เนี่ย แปลว่า passion ที่รุนแรงนะครับ เหมือนไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนก็อยากไปหานะครับ ประมาณนั้นเลยนะ หนึ่งไม้อยากติดต่อ อยากคุย อยากพูดคุย อยากติดต่อ อยากเจรจา อยากที่จะมีในเรื่องของความแบบปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นน่ะ เพราะว่ามันอาจจะดูห่างๆ ดูแบบไกลกัน หรือดูแบบอยู่ใกล้ก็ไม่มีเวลา ก็เลยอยากจะมีเวลา อยากจะคุย อยากจะโรแมนติก อยากจะสวีทกันมากขึ้น แต่มันก็ไม่พ้นที่มันจะมีประเด็นเข้ามาบ้างนะครับ มีความน้อยเข้ามาบ้าง ไม่เราก็เขานะ ในเรื่องของความรู้สึก แต่เขาก็มีความรู้สึกว่า The Lover นะครับ อยากจะตัวติดกับเรามากขึ้นในช่วงเดือนเนี้ย อืม มันมีดวงดาวไปกระตุ้นในเรื่องของอารมณ์ที่อยากจะให้เขาอะมีในเรื่องของความโรแมนติก หรือมีในเรื่องของความที่อยากเข้าหาเรามากขึ้น อยากจะมีเรามากขึ้น แต่ไอ้เราอะเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าตัวของคนกรกฎนั้นอาจจะดูแบบมี พลังงานยังไง เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีความนอยอยู่ในตัวอย่างที่บอกไปว่าแบบเออแต่ก่อนน่ะนะเราพยายามไปหากับแบบปฏิเสธเราไม่อยากจะมานั่นนู่นนี่แต่พอทีเราอยู่เฉยๆของเราก็อยากจะเข้าหาเราอะไรเงี้ยบางทีเราก็มีความรู้สึกแบบอืมนะครับพูดง่ายๆตรงๆก็คือเหมือนเราก็อาจจะดูเล่นตัวบ้างอ่ะเออประมาณนี้ก็ได้มันก็เลยดูยื้อยุดฉุดกระชากกันบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกแต่ว่าเท่าที่ดูคือมันก็ยังสามารถที่จะ เหมือนประคับประคองไปได้อยู่นะกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับถ้าตัวเราเองพยายามมองการไกลแล้วก็ละทิ้งในเรื่องของความรู้สึกในบางสิ่งบางอย่างที่เขากับเราอาจจะไม่ได้ตอบรับตอบโจทย์กันในช่วงอดีตที่ผ่านมาแต่มันไม่ถึงกับขั้นเลวร้ายในลักษณะที่ว่ามี third party มีคนอื่นอะไรแบบนี้มันก็น่าจะพอที่จะถ้าไม่แค่ไม่มีเวลาให้กันหรือว่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะยังพอให้อภัยกันได้บ้างอยู่ถูกไหมครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องอื่นๆอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกอีกนะครับอีกกรณีหนึ่งเนาะแต่กรณีนี้คือถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังอยากไปต่อกับความรักที่มีต่อกันเราก็ควรที่จะต้อง ละทิ้งนะครับในเรื่องของความรู้สึกในบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปต่อเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขากำลังมี passion กับคุณค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ค่อนข้างเยอะคำว่า passion รุนแรงไม่ได้แปลว่าเขาจะมาทำลายร่างกายเรานะครับคำว่า passion รุนแรงคือหมายถึงว่ามีความกระตือรือร้นที่อยากจะ มาหาเราหรือเข้าหาเราอยากจะตัวติดกันกับเราเป็นไพ่ lover เห็นไหมครับ ประมาณนี้ไพ่บอกว่ามีคิงถือถ้วยกับราชินีถือถ้วยมาบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่เขากับเรายังเป็นอะไรที่ยังตอบรับตอบโจทย์กันในลักษณะของความรู้สึกที่มีให้กันคุณอยากได้ความรู้สึกดีๆเขาก็อยากโหยหาความรู้สึกที่คุณนะครับเคยปฏิบัติเคยดีกับเขาแบบนั้นนะอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็จะมีทรงประมาณนี้เกิดขึ้นอันนี้เราไม่นับนะครับว่าใครมีปัญหามีประเด็นอะไรกันมาก่อนอันนี้มันเป็นแค่ช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือน พฤศจิกาเท่านั้นนะครับอันนี้ไพ่เขาบอกแค่ครึ่งเดือนแรกเท่านั้นใครมีประเด็นใครมีปัญหาใครมีอะไรกันในอดีตอันนั้น มันมันเรื่องส่วนตัวของคุณเนาะแต่ไพ่บอกว่าช่วงเนี้ยเขาคิดแบบนี้นะครับนะคุณจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าไพ่บอกว่าเขามีความรู้สึกอยากเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้บางคนอาจจะบอกว่าเออเข้ามาทำไมในเมื่อแบบแต่ก่อนไม่เห็นสนใจใยดีตอนนี้ยังจะมาดีกับเราแบบนั้นแบบนี้อ่ะมันสายเกินไปไหมอะไรแบบเนี้ยบางคนก็มีความรู้สึกแบบนี้เพราะอะไรครับมันมีความนอยอยู่ในความรู้สึกของของคุณนะครับแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ไพ่มันสลับกันได้นะครับว่ามันมีความรู้สึกแบบนี้นะปล่อยให้เราเครียดให้เรามีความรู้สึกความทุกข์มาตั้งนมตั้งนานแต่ตอนนี้อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปบางทีเราก็มีความรู้สึกว่า ไม่อยากจะอยู่ในท่ามกลางของความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วในสำหรับบางคนก็เป็นไปได้นะครับก็อยากจะบอกว่าอืม คือยังไงดีล่ะถ้า ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ ก็น่าจะตัดสินใจโดยการถอยแล้ว move on ดีกว่า เพราะว่าต่อให้คุณทำไปแค่ไหน มันก็ได้แค่ฝืน แต่บางคนน่ะนะครับ อย่างผมก็เป็นเหมือนกันคือ ถ้ามันไม่เจ็บที่สุดน่ะ เราไม่อยากยังไม่อยากปล่อยหรอก เพราะเรายังไม่รู้ว่า ที่สุดของ ของสิ่งที่เรากำลังรอเนี่ย มันมีโอกาสสำเร็จไหม เราไม่รู้ถูกไหมครับ เราก็อยากจะลองให้มันเต็มที่ที่สุด ถ้ามันเจ็บก็ให้มันเจ็บหนักที่สุดเลย เราจะได้ปล่อยสักทีประมาณนั้นนะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้าเราไม่เจ็บจนแบบ ที่สุดนะเราจะยังไม่ปล่อยอ่ะ เออ ประมาณนั้นหลายคนจะเป็นทรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็คือมีความรู้สึกมืดแปดด้านนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนอยาก move on มากนะ บางทีอยากมีความ move on เป็นสิบรอบ แต่ก็ไม่เคยไปได้สักทีเลย แบบนี้ก็มีนะครับ นะ บางคนก็มีแบบนี้เหมือนกัน เพราะมีความรู้สึกยังมีความรัก มีความผูกพัน ยังมีความรู้สึกที่ยังเคลียร์ใจกันไม่จบ ปลงกันไม่ตก แบบนี้ก็ได้เช่นกัน ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไปนะครับ มีเด็กถือไม้ ค่อยๆประคับประคองไป บางครั้งการที่เรามี passion แบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วไม่คาดหวังจนเกินไป บอกเลยนะครับว่ามันจะทำให้คุณดูดี มีเสน่ห์มากๆ กับการดึงดูดใจของของเขาได้ คุณจะสามารถควบคุมเขาได้นะครับ จากราชินีถือไม้ คำว่าควบคุมไม่ได้แปลว่าเราสามารถไปบงการเขา แต่ควบคุมใจของเขาแปลว่ามันทำให้เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณมาแปลก คุณมาแบบสะกดใจเขาได้อะ เออ ประมาณนั้นมากกว่านะครับ ทำให้เขาอาจจะดูแบบหลงไหลกับความรู้สึก หรืออยากมีเรามากกว่าเดิม อะไรแบบเนี้ย มันไปเพิ่มกระตุ้นในเรื่องของ passion มากขึ้น อันนี้ <laughs> กลายเป็นวิธีการแนะนำให้ละ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันก็ยังพอที่จะมีโอกาส ถ้าคุณประเมินแล้วว่าเขายังพอที่จะรักเราหรือว่ายังมีเราอยู่นะ มันก็ยังพอที่จะไปต่อหรือเสี่ยงที่จะทำได้ก็โอเคไปแบบนี้ เป็นคนรัก เออ เป็น เป็นแบบเคส by เคสไปนะครับ แบบนี้เนาะ ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะครับ ประมาณนี้ ก็ฝากไว้ว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่าเหมารวมนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ หรือต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ แม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัว แอดได้ที่ LINE boopaya นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ